สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพี่วินแกล้งพี่ตังกันนะ พร้อมกันยังครับ พร้อมเลยกดเลยพบ
ไอ้นี่มันมาตั้งช่วยปุ๊บตั้งมันไม่รู้เรื่องไง
เดี๋ยวมีหลายอันใช่ไหมครับคนมันมีหลายเยอะมากเลย
พี่ตั้งใจดูเลยนะจังหวะเนี้ยคือ มาปุ๊บเลย เนี่ยมันจะทำไอ้นี่อีกอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย เย็ดแม่ไอ้เหี้ย
ตลกใช่ไหมครับคนตลกใช่ไหม ตลกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวีไอ้สัตว์
ตลกใช่ไหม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 
พ่อมึงไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วมีแล้ว
มึงจะให้กูหายไข้ใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ตอนนี้ ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้ล้อเล่นไง
เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์กูไม่เล่นด้วยนะแบบนี้เย็ดแม่งงอนจริงนะไอ้สัตว์ กูเป็นคนขี้ตกใจนะไอ้เหี้ยเหี้ย
พี่ใจเย็นสิใจเย็นกว่านี้
ควาย หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
มันหมดแล้วมันหมดแล้วพี่ก็รู้ โอ
อย่าแกล้งกูอ้ย่างนี้นะไม่เอานะไอ้สัตว์
หมดแล้วหมดแล้วเนี่ย คือตอนนี้จะทำบั๊กอีกรอบพี่ทำบั๊กอีกรอบให้พี่เห็นชัดๆเว้ย
อ่า
คือถ้ามันมี reload เข้ามาอย่างนี้อีกใน map จริงๆพี่ลองคิดดูเด้งขึ้นไปอะ เอาขึ้นไปค้างบนหลังคาเป็นไง เอารถขึ้นไปบนหลังคาได้อะคิดดูเอาอะ
ก็ ไม่ได้โกงอะไรเนี่ย
แต่ไม่ ถ้าขึ้นไปได้เขาแคมป์ได้ไงพี่แคมป์แบบที่ไง โกง
ว้า
ดูกันต่อครับทุกคน
ยอดเลยโอ้ ว้า
มันมี jump scare เยอะมากเลย
ไม่ได้เอาอะไรแล้วอ่ะ
เต็มมากเลยวะ
ตอนนี้
เหี้ยโอ้ แม่ เจ็บขาเลยเหี้ยขาโอ้ ไอ้เหี้ยวินไอ้สัส เย็ดแม่พอกูไปแล้วกูไม่ดูแล้วเหี้ยเหลือด้วยนะกูไม่ดูแล้วกูไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วนะไม่ดูแล้วนะไอ้สัส
ได้แค่นี้พอแล้วพี่
ไอ้เหี้ยไม่เอานะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนเพื่อทุกคนเพื่อทุกคน
คนคุยเลยอ่ะ
เพื่อนน้องน้องน้อง น้อง น้องใครวะ
แค่นี้นะพอแล้วนะห้ามอีกนะตอนนี้ห้ามนะห้ามเลยนะ
แค่นี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ตอนนี้ไม่ทำแล้ว
หัวใจวายตายขึ้นมานี่ตายเลยนะ ตายเลยนะไม่มีใครรู้เลยนะไอ้สัส
ต่อไปพี่ย่าเลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้มาดูบั๊กของเราที่เราทำมานะครับซึ่งเป็นบั๊กที่โกงมากๆเดี๋ยวให้พี่ย่าดูแล้วก็ฮามากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ต่อไปนะฮะแกล้งพี่ย่ากันนะฮะ พี่วินแกล้งพี่ย่านะฮะ
ของเราที่เราทำมานะครับซึ่งเป็นบั๊กที่โกงมากๆเดี๋ยวให้พี่ย่าดูแล้วก็ฮามากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อ่าโอเคนี่คือให้ดูใน live stream ใช่ไหม
ใช่ครับใช่แหละผมไปทำเป็นคลิปมาให้ผมไปทำคลิปขี้เกียจเข้าไปทำเสร็จไปเลย
<laughs> โอเค
พี่เปิดเสียงสุดเลยนะคือผมปรับเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วคือเสียงเบาปกติแล้ว
200เลยใช่ไหม
ใช่ใช่สุดไปเลย
โอเครู้เรื่อง
ไอพี่เข้ามาในโซนฟรีสไตล์พี่เคยเห็นบั๊กอันนั้นที่ทำปะมันจะวับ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 อะที่เขากำลังเป็นปัญหากันอยู่อะ
โอเค ว่า อ๋อแอปที่แบบกางแขนแล้วเดินใช่ไหมลอยลอย
ใช่ใช่ใช่ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ ตัวนั้นไม่มีพี่ไม่ได้ทำพูดเฉยๆ
อ๋อเขาจะพูดทำไม
ไม่มีไม่ได้ทำพี่ทำไม่ได้ละก็จะมาบอกเฉยๆไงว่าทำไม่ได้แล้วนะครับน้องๆก็ GM ได้แก้เรียบร้อยนะครับใครที่พยายามทำก็พยายามหาวิธีใหม่ทำเอาแล้วกัน
โอเค
โอเควันนี้เราจะมาทำบั๊กเกี่ยวกับรถนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวให้พี่ย่าดูด้วยนะครับว่ามัน โกกอย่างกันเอ้ยดูดิพี่
อ่า โอ
ดูก่อนยังไง
อ๋อโอเคดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ตอนนี้กำลังทำอะไรวะ ซ้อนรถ
พี่ดูพี่ดูพี่ดูเป็นไง
ดี
บอกเลย
อันนี้คือทำอะไรอยู่เนี่ยอธิบาย
ตัวนี้คือจะมันกำลังอยู่ในขั้นตอนทำบั๊กพี่นี่คืออันแรกนะที่แบบพี่เอ้ยพี่ดู ไปเร็ว
เอ้า
ปิ้วมาไหน
เอ้า
นี่นู่นพี่
อ๋ออยู่นี่รถดีดรถดีด
รถดีดมันเป็นบั๊กที่ทำเป็นรถดีดพี่ปับคือเลย เนี่ยไปปุ๊บปุ๊บ
มีการด่าเขาไก่ด้วยนะ
ปุ๊บทำเสร็จด่าเขาไก่เขาทำไม่เป็นไง
ยังไงยังไงต่อไป
โอเคเอาตอนนี้ก็เดี๋ยวน่าจะทำอีกรอบผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันพี่น่าจะทำอีกรอบปุ๊บ ลองดูแบบสองรอบ
โอเค
ยังไงทำอีกไหม
ถามใครอะตัวเองไปเล่นแท้ๆทำอีกไหม
นี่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 ตรงนี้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 
ตรงนี้ละตรงนี้ละพี่จับตาดูดีเลย
อ๋อโอเคโอเค โทษทีไม่ได้ตกใจ
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย
เสียงสุดวะเนี่ยเสียง
ตอนนั้น
คุณจะทำอะไรผมครับ
ตัวนี้คือแกล้งเฉยแกล้งเฉยตัวนี้ของจริงละของจริงละ
อ๋อ
โอ้เนี่ย จะให้มันมีอะไรหน่อยในคลิปโอ้ ไม่ตกใจแล้วไม่ก็มีเออเอาแบบ
ก็ไม่
ไม่ตกใจอะไรเลย
เผื่อตกใจใช่ไหม
เอาละครับตอนนี้ก็ เริ่มทำของจริงแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย เหี้ย เจ็ดแม่ สะเลย ไม่คือตอนแรกอ่ะเข้าใจว่ามันเฟลไปแล้วเว้ย
ยังไม่จบครับทุกคน
ไอ้เหี้ย
ไปจัดไปมาทุกคน
อันที่สองโคตรดังเลยหูแทบแตก
โอเค
ขี่รถไฟนะครับตอนนี้ก็กำลังขี่รถไฟ
เสร็จแล้วครับดูกัน
แล้วก็น่าจะไปทำอีกรอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดอีกรอบไหมคือแบบพุ่งเข้าไปตัวนี้คือแบบมันจะมีไอ้นี่ด้วยพี่ตัวนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรเจ็ตสกีอ่ะคือมันจะพุ่งสูงกว่าคนอื่นเขาเห็นไหมปะ คือแบบ
อ๋อ
พอปุ๊บมันจะค้างไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็มาดูกันอะไรแบบนี้ไง
อย่าไม่เอาอะไรละ
ถ้า แบ็คเราน่าจะไปทำสองคนเนาะแบบว่าอีกคนนึงแบบพอเด้งปุ๊บแล้วก็ ไอเหยียบเขาเรียกอะไรใช้ในโตอ่ะ พูดขึ้นไปอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
สองตัวเลย
พอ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  ไม่ได้ฟังมันพูดเลยนะคือระแวงกันหมดแล้ว อี200%แล้วหูฟังอย่างดัง
ตัดจบ
ได้ยินเลยอ่ะ